จริงๆแล้วอเมริกานี่มีแหล่งแร่ลิเธียมตามชายชายฝั่งทะเลตะวันออกนะฮะนอร์ทแคโรไลนาเซาท์แคโรไลนาจอร์เจียนะฮะเป็นสามรัฐที่มีแหล่งแร่ลิเธียมพร้อมจะเปิดทำงานถ้ามีความต้องการแบตเตอรี่นะฮะทีนี้เทคโนโลยีแบตเตอรี่เองก็เป็นเรื่องสำคัญที่อเมริกามีไม่พอฉะนั้นเขาก็จะดึง CATL เจ้าโลกของแบตเตอรี่ของจีนมาลงทุนเปิดโรงงานแบตเตอรี่ที่สหรัฐอเมริกาคือจีนสหรัฐอเมริกาเขาไม่ได้จะฆ่ากันนะครับฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือโรงงานในสหรัฐอเมริกาคือทรัมป์ต้องการอย่างเดียวครับ เงิน แล้วก็ งานให้กับคนสหรัฐฉะนั้นใครจะเป็นเจ้าของโรงงานในสหรัฐอเมริกาไม่เป็นไรครับเพราะสหรัฐอเมริกาก็มีผู้คนหลากหลายจากหลายประเทศครับฉะนั้นไม่เขาไม่ห่วงเรื่องใครจะเป็นเจ้าของโรงงานครับเขาห่วงว่าผู้เสียภาษีชาวอเมริกันจะต้องได้งานทำจะต้องมีเงินใช้เนี่ยคือโจทย์ของโดนัลด์ทรัมป์เขาคิดถูกแล้วครับ ฉะนั้นการที่ลงทุนทำโรงงานแบตเตอรี่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นสิ่งที่ทำบังคับให้มีฉะนั้นเขาต้องมีวัตถุดิบคือเหมือง